เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของหนังสือที่แบบถ้าใครมีไว้ในครอบครองเนี่ยก็อาจจะฉิบหายได้ไหมครับ คือคนเขียนเนี่ยก็โดนแทงส่วนคนแปลไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกนะครับ ก็ต้องโดนยิงจนดับวิ่นว่อนกันไปเลย ซึ่งไอ้หนังสือที่แอดจะเอามากล่าวในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ใช่หนังสือประเภทแบบคุณสาบคุณไสยหรือว่าเรื่องราวอะไรที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเรื่องมโนหรือเปล่านะครับ เพราะเอาจริงๆไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถไปหาข่าวกันมาได้นะครับ และไอ้หนังสือเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเล่มที่เพื่อนๆมีไว้ในครอบครองก็ได้ ซึ่งหนังสือเหล่านั้นมันจะมีอะไรกันบ้างแล้วเล่มไหนที่คนเขียนและคนแปลเนี่ยได้พบกับความวิบัตินะครับ เราก็มาเริ่มค้นหากันเลยดีกว่า กับ 5 หนังสือต้องห้ามที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary จะเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับ โดยแอดก็จะขอเริ่มเล่าจากหนังสือต้องห้ามที่มันเบาๆไปสู่เรื่องอะไรที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ จากอันดับที่ 5 ที่เอาจริงๆ เล่มนี้เนี่ยแอดก็มีไว้ในครอบครองแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นหนังสือที่ถูกจัดว่ามีความไม่เหมาะสมเป็นอันดับที่สูงกว่า Fifty Shades of Grey หรือว่าหนังสือแนวบทๆนวดๆเสียอีกนะครับ นั่นก็คือหนังสือเรื่องกัปตันกางเกงในนั่นเอง ที่เนื้อหาของมันเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเด็กประถม2คนนะครับ ที่ก็มีนิสัยค่อนข้างจะเกเรหน่อยนะครับ จนพวกเขาเนี่ยไม่ถูกกับอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนครับ พวกเขาทั้งสองก็เลยได้ไปทำการล้างสมองอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนจนกระทั่งอาจารย์ใหญ่เนี่ยได้กลายเป็นยอดมนุษย์ที่มีชื่อว่ากัปตันกางเกงในซะงั้นนะครับ คือเหมือนกับว่าในตอนที่คุณครูของเขากำลังอยู่ในภวังค์เนี่ยคุณครูใหญ่ก็เกิดแปลงสภาพเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบเปิดโชว์นมแล้วก็ใส่แต่กางเกงในตัวเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ออกไปช่วยกู้โลกอะไรกัน แล้วมันก็จะมีเรื่องปัญญาอ่อนที่เกิดขึ้นในหนังสือเนี่ยอีกมากมายเลยครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นหนังสือที่สนุกมากเลยนะ เพราะแอดก็ฝึกภาษาอังกฤษมาจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยแหละ และเด็กฝรั่งหลายๆคนนะครับเขาก็มีหนังสือเล่มนี้ไว้ในครอบครองด้วยเช่นกัน หากแต่ว่ามันไม่ใช่ที่ปลื้มสำหรับผู้ปกครองแล้วก็ครูบาอาจารย์นะสิครับ ที่แค่เห็นหน้าปกเป็นแบบชายเปลือยกายใส่แค่กางเกงในตัวเดียวเนี่ย พวกผู้ปกครองก็คิดเป็นอื่นเป็นไกลกันแล้วนะครับ ทั้งๆที่ว่าถ้าลองไปอ่านดูดีๆเนี่ย เนื้อหาในหนังสือนะครับ มันจะไม่มีทั้งภาพของช้างน้อยคำหยาบหรือว่าเรื่องราวแนวบทนวดความรุนแรงอะไรเลย หากแต่ว่านั่นแหละฮะ พวกผู้ใหญ่ฝรั่งเขาก็คิดไปไกลแล้ว บวกกับว่าในหนังสือนี้เนี่ยมันยังเป็นเรื่องราวของการที่มีเด็กเกเรไม่เคารพครูบาอาจารย์อีกนะครับ ผู้ใหญ่ก็เลยคิดว่าเนี่ยมันเป็นการสอนให้เด็กมีความลามปามบ่อตัวบ่อซวยกับผู้ใหญ่เกิดขึ้นนะครับ เขาก็เลยเริ่มมีการแบนหนังสือเล่มนี้กันครับ ที่ล่าสุดเมื่อเล่มสุดท้ายของกัปตันกางเกงในได้ออกมาเนี่ย มันดันมีการเฉลยในเรื่องอีกนะครับว่าหนึ่งในตัวเอกของการ์ตูนเนี่ยเขาเป็นสายวายครับโอ้ฉาวโฉมากนั่นแหละผู้ใหญ่ก็เลยรับไม่ได้แล้วว่าโอ้ยเดี๋ยวเด็กๆฉันอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วจะกลายเป็นสายวายกันหมดเลยคือไม่รู้ว่าถ้าหนังสือชินจังได้เข้าไปขายในพวกชาติเหล่านี้นี่พวกฝรั่งไม่เอาหนังสือชินจังมาเผาแล้วแบบตามล่าหาหัวนักเขียนกันเลยเหรอครับเนี่ยซึ่งเรื่องราวอันนี้เอาจริงๆมันก็เป็นแค่ระดับน้ำจิ้มเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเรามาต่อกันกับเรื่องราวต่อมาดีกว่ากับอันดับ 4 ANimal Farm หรือว่าหนังสือที่แอดเชื่อว่าช่วงหลังๆโควิดมาเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะว่ามันเป็นถึงหนึ่งในหนังสือที่พลเอกประยุทธ์นะครับได้สนับสนุนให้อ่านด้วยนะที่ก็ไม่รู้ว่า ท่านคิดยังไงถึงได้สนับสนุนให้คนมาอ่านในหนังสือเล่มนี้นะเพราะว่าเนื้อหาในหนังสือนี่มันก็ช่างเอาเป็นว่าเรามาฟังกันกับเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ดีกว่า ที่มันก็จะได้กล่าวถึงฟาร์มสัตว์แห่งหนึ่งนะครับซึ่งถูกปกครองโดยชาวนาใจร้ายที่เป็นเผด็จการครับกดขี่ข่มเหงสัตว์ต่างๆในไร่เลยคือใช้งานสัตว์ต่างๆทุกตัวเนี่ยทำงานเยี่ยงหมูเยี่ยงหมาเลยนะเดี๋ยวสัตว์ต่างๆมันก็เป็นหมูเป็นหมาแล้ว ทำงานแบบหนักมากเลยนะครับในขณะที่ชาวนาผู้อยู่เบื้องบนเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายท่ามกลางหลังขดหลังแข็งของเหล่าสัตว์ต่างๆนะครับมันก็เลยได้ทำให้คืนหนึ่งเนี่ยไอ้พวกสัตว์ต่างๆนะครับก็ได้ตั้งตนประชุมขึ้นมาครับโดยมีผู้นำเป็นบักสุพิกตัวหนึ่งฮะที่ก็ได้มีอุดมการณ์ในความฝันว่า พวกสัตว์ต่างๆเนี่ยควรจะปกครองกันเองสิเราจะไปปล่อยให้มนุษย์เนี่ย มากดขี่ข่มเหงเราสิดูสิมนุษย์มันทำอะไรเนี่ยมันใช้งานเราเสร็จแล้วมันก็ขึ้นไปนั่งข้างบนชิวๆที่มาพูดจบปุ๊บนะครับเหล่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็ต่างประทับใจครับแล้วก็ต่างแต่งเพลงสรรเสริญเยินยอบวกกับโหวตให้บักสุพิกนะครับได้กลายเป็นหัวหน้าเลย ที่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีการจัดตั้งแกนนำหมูขึ้นมามากมายนะครับเพื่อที่จะยึดครองอำนาจจากระบอบมนุษย์มาให้ได้เนี่ยแหละหลังจากนั้นก็มีการตั้งค่านิยมสำหรับสัตว์เอาไว้7ประการด้วยโดยใจความหลักๆของค่านิยมทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณว่าให้สัตว์ทุกตัวนะครับมีความเท่าเทียมกันแล้วก็ห้ามไม่ให้สัตว์ตัวไหนเลยได้ทำตัวเหมือนกับมนุษย์แบบนั้นซึ่งอุดมการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับแต่ทว่าก็เช่นเคยครับ เมื่อมีใครบางคนไม่ว่าจะสัตว์ก็ตามได้รับอำนาจเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหลิงบ้าอำนาจขึ้นมาได้ในไม่นานนะครับดังเช่นหมูตัวนั้นที่ได้ถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นผู้นำนั่นเองคือในเวลาต่อมาเนี่ยเจ้าสุพิกตัวนั้นนะครับก็ได้มีการเอาแอนิมอลตัวอื่นเนี่ยมาใช้งานเอารัดเอาเปรียบกันมีการใช้เอาลูกน้องต่างๆไปทำงานเสร็จแล้วก็ขโมยหาว่าผลงานนั้นเน่ะเป็นของตนเองนอกจากนั้นก็ยังมีการสร้างโฆษณาชวนเชื่อต่างๆอีกมากมายด้วยจนสุดท้ายแล้วนะครับไอ้สุพิกตัวนั้นเนี่ย มันก็ได้ไปร่วมมือกับมนุษย์แล้วก็กลับมาทำร้ายเหล่าผองเพื่อนสัตว์ด้วยกันเองครับ คือในหนังสือเนี่ยมันได้มีการบรรยายถึงภาพที่เจ้าหมูนะครับมันได้กลายร่างใส่เสื้อแบบมนุษย์ไปกินไวน์แบบมนุษย์แล้วก็มีเรื่องราวรื่นเริงอะไรแบบมนุษย์ โดยไม่สนใจค่านิยมหลักๆ7ประการที่พวกมันเคยตั้งเอาไว้เลยว่าสัตว์ทุกตัวจะต้องเท่าเทียมกันจะไม่มีใครทำตัวเป็นเหมือนมนุษย์นะครับเนี่ยสุพิกมันทำหมดเลยครับที่ถ้าหากอ่านผ่านๆเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับมันก็เหมือนกับจะเป็นนิยายดราม่าของสัตว์สนุกๆเล่มหนึ่งนะหากแต่ว่าถ้าใครได้ทราบแนวคิดของหนังสือเล่มนี้จริงๆนะครับก็จะพบว่ามันได้ซ่อนเนื้อหาอะไรที่จิกกัดสังคมในยุคนั้นเอาไว้แบบเยอะแยะเลยนะครับ คือเหมือนกับว่าเจ้าหนังสือเรื่อง ANimal Farm เนี่ยมันจะได้ถูกแต่งขึ้นมาในช่วงหลังสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเริ่มของสงครามเย็นพอดีเลยซึ่งแต่ละชาติมหาอำนาจเนี่ยก็จะมาอวดเบ่งกันนะครับได้แก่2ระบอบหลักๆก็คือ ระบอบประชาธิปไตยในฝั่งตะวันตกนะครับกับระบอบคอมมิวนิสต์ทางฝั่งตะวันออกว่าแบบระบอบไหนจะดีกว่ากันไงและหนังสือพวกนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกเขียนขึ้นมาโดยระบอบประชาธิปไตยเพื่อทำให้พวกคอมมี่มันดูแย่เนี่ยแหละครับ คือในหนังสือเนี่ยเหมือนจะเอาระบบคอมมิวนิสต์ของโซเวียตนะครับมาเปรียบเทียบในการกดขี่ผู้คนครับแล้วก็จะเปรียบเทียบเจ้าหมูในเรื่องเนี่ยเป็นสตาลินหรือว่าผู้นำของโซเวียตในสมัยนั้นนะครับที่ปากก็ประกาศบอกประชาชีว่าพวกเราเนี่ยเป็นคอมมี่นะพวกเราจะมีอะไรที่เป็น common เหมือนกันอย่าไปทำตัวให้เหมือนพวกราชวงศ์ชนชั้นสูงโรมานอฟอะไรแบบนี้มันเอาเปรียบจากประชาชน แต่ด้วยนั่นแหละครับเมื่ออำนาจได้เข้าปากปุ๊บในเวลาต่อมานะครับฮีสตาลินเนี่ย ก็ทำเช่นเดียวกันกับที่พวกราชวงศ์ต่างๆของรัสเซียนะครับเขาได้ทำกันเลยหนำซ้ำอาจจะทำหนักกว่าด้วยคือทั้งบ้าอำนาจใช้ประชาชีรัสเซียทำงานหนักโกยตังเข้ามาตกอยู่เป็นผลประโยชน์ของตัวเองและพรรคพวก นอกจากนั้นก็ยังมีการสร้างโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็สั่งเจียนคนที่เห็นต่างกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับคือเอาง่ายๆว่ามันเป็นหนังสือที่เขียนด่าเผด็จการว่างั้นเถอะที่นั่นแหละครับเราก็เลยไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลังจากที่หนังสือเล่มนี้ได้ถูกตีพิมพ์ออกมานะครับหลายๆประเทศที่ถืออุดมการณ์คอมมิวนิสต์เป็นอุดมการณ์หลักๆของดินแดนเขาเนี่ยก็ได้ทำการแบนหนังสือเล่มนี้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติโซเวียตคิวบาจีนหรือว่าอาณาจักรคิมแลนด์ก็ตามนะครับที่ในเวลาต่อมาถึงแม้ว่ายุคนี้เนี่ยมันจะมีการปลดปล่อยให้หนังสือเล่ม ANimal Farm นะครับได้เอามาเผยแพร่ได้แล้วในจีนกับรัสเซียนะหากแต่ว่ามันก็ยังเป็นหนังสือเวอร์ชั่นที่แบบถูกเซ็นเซอร์กันอย่างจัดหนักเหมือนกันที่อันนี้เนี่ยมันจะเซ็นเซอร์จัดหนักยังไงแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าแอดก็ไม่เคยไปหามาอ่านดูหากแต่ว่าไอ้เรื่องราวของการแบนหนังสือเล่มนี้ที่มันแปลกประหลาดที่สุดที่แอดได้ไปเจอมานี่มันก็เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยทาง UAE นะครับเขาก็ได้แบน ANimal Farm เล่มนี้ไม่ใช่สาเหตุเพราะว่าหนังสือมันมีอุดมการณ์เป็นคอมมิวนิสต์อะไรแต่อย่างใดนะหากแต่พวกเขาได้แบนเพราะบอกว่าเนื้อหาในหนังสือเนี่ยมันจะมีการพูดถึงหมูฮะ ที่พวกเขาเนี่ยได้เอาหมูมาเปรียบเทียบราวกับว่ามันเป็นคนอะไรแบบนี้ซึ่งเขามองว่ามันไม่เหมาะสมเลยที่จะเอาสัตว์เนี่ยให้ไปทัดเทียมกับมนุษย์นะครับเขาก็เลยแบนซะงั้นแล้วแบบถ้าแบนหมูเพราะหมูมันทำเหมือนกับคนแบบนี้เขาไม่ต้องไปแบนมิกกี้เมาส์ทอมแอนด์เจอรี่อะไรพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย oh my god บางทีคนในกองเซ็นเซอร์นี่เขาก็แบบเหมือนอยู่ในโลกคู่ขนานอิเซไกอะไรแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ยแต่เอาเป็นว่าเมื่อพูดถึงอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนๆรู้จักคำว่าโลลิคอนหรือ Lolita ไหมครับเพราะว่านั่นแหละมันก็คือเนื้อหาของหนังสือต้องห้ามในอันดับที่ 3 Lolita หนังสือที่แค่พูดชื่อขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนก็ถึงกับยิ้มกรุ้มกริ่มกันแล้วใช่ไหมครับซึ่งถ้าหากใครยังไม่เข้าใจว่าไอ้ Lolita เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็จะเป็นเหมือนศัพท์สมัยนี้เนี่ยแหละที่คนนะครับเขาจะใช้สื่อกันถึงพวกคนแก่ที่แบบรักเด็กนะครับซึ่งไอเด็กที่ว่านี่มันเป็นเด็กสาวแบบยังไม่แตกเมนเลยนะซึ่งในหนังสือเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้มีการกล่าวถึงความรักแบบนั้นเลยแหละครับเป็นความรักของชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่เขาเนี่ยก็ได้ไปเลี้ยงต้อยเด็กสาวซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องที่มีนามว่า Lolita นั่นเองครับที่เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่ค่อนข้างมีความอีโรติกแล้วก็ตอบสนองจิตใจของพวกคนที่รักเด็กนะครับหากแต่ว่าถ้าเราได้ลองไปอ่านในหนังสือเล่มนี้ดูดีจริงๆนะก็จะพบว่าข้างในนะครับมันจะไม่มีเรื่องราวที่พูดจาแบบลามกโจกกระเปรตหรือว่าโจงครึ่มอะไรออกมาแสดงอย่างโจ่งแจ้งเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละผู้คนก็ได้ตีความไปแล้วว่าไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันได้ผิดตั้งแต่มันได้ถูกตีพิมพ์ออกมาแล้วเพราะมันมีเนื้อหาเป็นคนแก่ไปรักกับเด็กเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงนี่มันเป็นเรื่องที่ผิดผีผิดศีลธรรมและถ้าเราปล่อยให้หนังสือเล่มนี้ได้ถูกวางขายไปเนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นไปสร้างค่านิยมผิดๆว่าไอ้การที่คนแก่เลี้ยงต้อยเด็กอะไรที่ยังไม่แตกสาวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ นั่นแหละครับก็ดราม่ากันไปเป็นการใหญ่เลยแล้วดราม่าของหนังสือเล่มนี้นะมันก็หนักที่ว่าหลังจากที่หนังสือเล่มนี้ได้ออกมาเนี่ย มันก็ไม่มีใครกล้าตั้งชื่อลูกตัวเองว่า Lolita อีกเลยนะครับ แต่ถ้าจะพูดกับหนังสือเล่มที่มีความแรงมากกว่านั้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยแอดก็ขอแนะนำนี่เลยฮะหนังสืออันดับ2 Ulysses หนังสือเล่มที่น่าจะเก่าแก่ที่สุดทั้งหมดใน list ที่แอดได้หามาในวันนี้เลยละมั้งครับก็คือเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะย้อนกลับไปได้ประมาณ100 กว่าปีที่แล้วเลยนะที่ตอนนั้นนะครับเขาก็จะมีการจับเอาคนเขียนหนังสือเนี่ยมาขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรกันอย่างจริงจังเลย แล้วก็มีการไปปรับพวกโรงพิมพ์ต่างๆที่เอาหนังสือเล่มนี้เนี่ยออกไปเผยแพร่ด้วยนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอ มันยังได้เกิดเรื่องราวดราม่าต่างๆที่หลากหลายประเทศซึ่งได้นำเอาหนังสือเล่มนี้ไปพิมพ์เนี่ยก็มีการหยิบเอาหนังสือนะครับมาเผาทิ้งเป็นการใหญ่เยี่ยงการล่าแม่มดเลยล่ะครับซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วอะไรกันล่ะมันทำให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันได้ดราม่ากันหนักขนาดนั้นนะครับซึ่งคำตอบก็คือ Ulysses เนี่ยนะครับมันจะเป็นหนังสือซึ่งมีเนื้อหาที่ได้พูดถึงเรื่องราวที่ทุกคนมักจะทำกันในห้องระโหฐานนั่นแหละครับคือบรรยายกันมาอย่างเมามันเลยซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าหากหนังสือมันได้ถูกปล่อยขายแบบธรรมดานะคนก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจอะไรมันเท่าไหร่หรอกแต่มันก็เป็นเพราะว่าหนังสือเล่มนี้มันได้ถูกดราม่าจนแบนนี่แหละครับมันก็กลายเป็นให้คนหันมาสนใจหนังสือเล่มนี้มากและในเวลาต่อมาพอมันขายไม่ได้ใช่ไหมหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็ได้กลายเป็นของหายากที่ก็มีการแอบซื้อแอบขายกันราวกับคลิปต้องห้ามอะไรบางอย่างที่นักเรียนมัธยมมักจะแอบส่งต่อกันโดยห้ามคุณครูจับได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับเรื่องที่ซีเรียสและก็จริงจังที่สุดของวันนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องราวของหนังสือต้องห้ามในอันดับที่1ครับหนังสือที่มีชื่อว่า The Satanic Verse หรือแปลเป็นไทยประมาณว่าโองการปีศาจหนังสือแห่งปีศาจอะไรประมาณนั้นแหละครับที่แค่ชื่อหนังสือเนี่ยมันก็ดูทั้งน่ากลัวลึกลับแล้วก็น่าค้นหาแล้วใช่ไหมครับเนื่องจากว่าเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะเขียนเกี่ยวข้องกับความเชื่อของศาสนาเนี่ยแหละครับที่ก็ไม่ใช่ศาสนาคริสต์ด้วยนะหากแต่เป็นศาสนาอิสลามครับโดยที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันได้ถูกประพันธ์ขึ้นมาโดยชาวอังกฤษอินเดียผู้หนึ่งที่เขาก็ได้เกิดขึ้นมาในครอบครัวมุสลิมเนี่ยแหละหากแต่ว่าเฮียแกนะครับก็จะเป็นคนที่มีความสงสัยอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคำสอนของศาสนาเลย จนกระทั่ง ในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็ได้นำเอาเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับมาเขียนเรียบเรียงกันเป็นซีรีส์หนังสือโองการปีศาจเนี่ยแหละครับที่ก็ได้เรียบเรียงมาในรูปแบบของนวนิยายแฟนตาซีเนี่ยนะครับโดยในแต่ละตอนเนี่ยมันก็จะแฝงเอาไว้ด้วยการตั้งแง่แล้วก็เสียดสีข้อสงสัยต่างๆของศาสนานะครับแล้วก็มีการนำเอาความเชื่อเก่าๆเนี่ยมาเปรียบเทียบกับค่านิยมในปัจจุบันครับว่าศาสนาควรจะมีการอัปเกรดสังคายนาอะไรแบบนี้เข้ามาใส่ด้วยหรือเปล่าหากแต่ว่าไอ้เรื่องต่างๆที่เขาได้พูดมาเนี่ยมันจะไม่ใช่การเปรียบเทียบแบบสร้างสรรค์ไงแต่มันจะเป็นการเปรียบเทียบที่ดูค่อนข้างบิดเบือนศาสนาหน่อยๆนะครับคือเหมือนกับเขามีการเอาเทพีของศาสนานอกรีตอย่างอัลอุซามานอตอะไรพวกนี้เข้ามาปะปนด้วยนะครับซึ่งไอ้เรื่องเทพนอกรีตกับศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบโน่เข้ากันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ไม่พอครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เหมือนกับจะมีการเอานามของท่านนบีมูฮัมมัดซึ่งเป็นศาสดาของชาวมุสลิมกับสถานที่สำคัญต่างๆในศาสนานะครับมากล่าวบิดเบือนแบบไม่ค่อยดีงามด้วยที่เรื่องราวคร่าวๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีประมาณว่ามันจะมีชาวมุสลิมอินเดีย2คนนะครับเขาได้รอดพ้นจากเหตุการณ์การเครื่องบินระเบิดมาได้ และหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ประสบกับปัญหาในชีวิตต่างๆนานามากมายเลยจนทำให้พวกเขานะครับต้องเกิดการเลือกระหว่างศรัทธาที่พวกเขามีต่อศาสนาหรือว่าความสงสัยอะไรกันไปนะครับที่ในเวลาต่อมาเนี่ยหนึ่งในตัวเอกนะครับก็ได้กลายเป็นฝ่ายดีฝ่ายเทวดาอะไรไป ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็กลายเป็นแย่ๆอะไรประมาณนั้นเลย คือมันจะเป็นนิยายที่มีเนื้อเรื่องค่อนข้างซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วก็เรียบเรียงได้สวยงามนิยายหนึ่งเลยแหละ มันก็เลยทำให้นักเขียนเรื่องนี้นะครับเขาถึงกับได้รับการนำเสนอชื่อให้เข้าไปสู่รอบสุดท้ายของรางวัลวรรณกรรมดีเด่นอะไรแบบนั้นเลยนะ หากแต่ว่าไอ้เรื่องที่ไม่ดีงามก็คือไอ้เรื่องต่างๆที่เขาได้เขียนลงไปในหนังสือเนี่ยแหละครับ ที่มันก็มีทั้งการแซะบิดเบือน แล้วก็มีการสื่อถึงชื่อแล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆทางศาสนาเขาอย่างผิดๆด้วยนะครับ นั่นแหละฮะ เราก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยว่า ในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็จะมีการหัวร้อนขึ้นมามากขนาดไหนของกลุ่มมุสลิมครับ รวมถึงกลุ่มคนที่ไม่ใช่มุสลิมด้วยนะ ที่ก็ออกมากล่าวหาว่าไอ้คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะเขามีความบอตัวบอซอยไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำครับ ตามมาด้วยการที่ประเทศต่างๆ ทั้งประเทศที่เป็นมุสลิม แล้วก็ประเทศที่ไม่ได้นับถืออิสลามเป็นหลัก แต่มีความรักสงบเนี่ยนะก็ได้แบนหนังสือเล่มนี้ไปเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันมีเรื่องราวความปั่นป่วนเกิดขึ้นนะซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย ก็ได้เป็นหนึ่งในประเทศที่แบนหนังสือเล่มนี้ด้วยนะด้วยเหตุที่คนไทยก็เป็นคนที่ไม่ชอบความขัดแย้งอะไรใช่ไหมครับ หากแต่ว่าไอ้เรื่องการแบนหนังสือเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดของผู้เขียนหนังสือเล่มนี้หรอกนะ เพราะว่าภาพตัดกลับไปที่อีกมุมหนึ่งของโลก นั่นก็คือประเทศอิหร่านนั่นเองนะครับ ที่ในขณะนั้นเนี่ยพวกเขาก็เหมือนจะมีผู้นำสูงสุดคนหนึ่งที่มีนามว่าอายาตุลเลาะห์โคเมนีนะฮะ ซึ่งก็เป็นเหมือนกับผู้นำที่ค่อนข้างเคร่งคำสอนของอิสลามมากเลย ก็รู้สึกไม่ปลื้มกับนิยายเล่มนี้อย่างมากเลยนะครับ ไม่ปลื้มจนขนาดว่าเขามีการประกาศล่าหัวนักเขียนผู้นี้เนี่ยให้เอามันกลับมาแขวนคอกันเลยนะครับ พร้อมกับตั้งรางวัลนำจับให้ได้สูงไปประมาณสัก100 ล้านบาทไทยกันเลยคือแบบเยอะมากนะ แล้วก็ยังได้ประกาศเตือนถึงความปลอดภัยของผู้ที่จะเอาหนังสือเล่มนี้เนี่ยไปแปลแล้วก็ไปเผยแพร่เนื้อหาผิดๆที่ได้อยู่ในหนังสือเล่มนี้อีก ว่าถ้าใครได้เอาไปทำต่อเนี่ยเดี๋ยวเองได้มีดับดินแน่และ spoiler alert ครับมันก็มีจริงๆครับคือคนแปลต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้โดนยิงจน HP หมดในอิตาลีก็มีคนแปลโดนแทงเกือบดับหรือคนผลิตหนังสือที่นอร์เวย์นะครับก็โดนแจกโปรโมชั่นลูกตะกั่วไป3นัดครับซึ่งในเวลาต่อมาถึงแม้ว่าผู้นำทางอิหร่านคนนั้นเนี่ยท่านจะได้ลงจากตำแหน่งไปแล้วนะหากแต่ว่าไอการตามล่าครั้งนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ลดละความร้อนแรงไปเลยนะครับนอกจากนั้นเองมูลนิธิศาสนากึ่งทางการของอิหร่านเนี่ยก็ยังได้เพิ่มค่าหัวให้กับนักเขียนผู้นี้อีกเป็นประมาณกว่า17ล้านบาทไทยนะครับคือมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากซีเรียสขนาดที่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางการอิหร่านนะครับ เขาได้ยุติความสัมพันธ์ทางด้านการทูตกับประเทศอังกฤษหรือว่าประเทศที่เป็นต้นกำเนิดนักเขียนคนนั้นไปเลยนะครับ เนื่องจากเหมือนกับอังกฤษเนี่ยก็จะได้ปกป้องนักเขียนผู้นั้นไงประมาณว่าคนเราทุกคนก็มีสิทธิการแสดงออกของสื่ออะไรกันแบบนี้แล้วก็มีการคุ้มกันอยู่ตลอดเลย หากแต่ว่าในเวลาต่อมาก็เหมือนกับจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมานี่เอง หรือว่า 36 ปีหลังจากที่หนังสือเล่มนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ คนเขียนหนังสือเนี่ยก็ได้โดนลุมศาลเตี้ยท่ามกลางงานประกาศแถลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยแหละณเมืองนิวยอร์กของสหรัฐนะครับ ที่ผลก็คือเฮียนักเขียนแกเนี่ยก็ได้โดน dagger ตีบวก8นะครับ จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปแทบพรุนกันเลย ที่ถึงแม้เวลาต่อมาเขาจะรอดได้จากการรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลา 6 สัปดาห์เนี่ยนักเขียนผู้นี้นะครับก็ได้สูญเสียดวงตาไปข้างหนึ่ง และก็สูญเสียการใช้มือของเขาไปอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ คือมันโหดมากเลย นั่นแหละครับ มันก็เลยได้ทำให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยยังเป็นหนังสือต้องห้ามที่ร้ายแรงที่สุดในทุกวันนี้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าใครมี fan art นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผม และวันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย